สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชันฝึกทักษะการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์สำหรับเด็กอายุ 6-7 ปี หน้าแรกที่ได้เห็นนะคะ คือหน้าหลักของแอปพลิเคชัน จะมีปุ่มอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ปุ่ม คือปุ่ม Start ปุ่ม About และปุ่ม Exit ค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ปุ่ม Start นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปยังปุ่ม Start แล้ว จะปรากฏหน้าต่างบทเรียนต่างๆ แอปพลิเคชันนี้จะมีบทเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 บทเรียนค่ะ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างบทเรียนที่มีรูปแบบที่คล้ายกันคือ รูปแบบที่ 1 การสอนเรื่องเลขจำนวนนับ บทเรียนที่มีความคล้ายกันคือบทเรียนที่ 1 บทเรียนที่ 2 และบทเรียนที่ 5 ค่ะ รูปแบบของการสอนเรื่องเลขจำนวนนับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ปุ่ม คือ ปุ่มเข้าสู่บทเรียน ปุ่มแบบฝึกเขียน และปุ่มแบบทดสอบ เมื่อผู้ศึกษาทำการคลิกเข้าไปยังปุ่มเข้าสู่บทเรียน รูปแบบของการสอนคือจะมีตัวเลข มีตัวอักษร ภาพประกอบ และเมื่อผู้ศึกษาต้องการจะฟังเสียง ให้คลิกปุ่มรูปลำโพงที่อยู่ทางขวามือด้านล่างค่ะ ปุ่มที่ 2 ปุ่มแบบฝึกเขียน เมื่อผู้ศึกษาคลิกเข้าไปยังปุ่มแบบฝึกเขียนแล้ว จะปรากฏแบบร่างของตัวเลข ให้ผู้ศึกษาทำการเขียนตามเส้นปะค่ะ ปุ่มที่ 3 ปุ่มแบบทดสอบ แบบทดสอบของแอปพลิเคชันนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อ เมื่อผู้ศึกษาคลิกเข้าไปยังปุ่มแบบทดสอบแล้ว ให้ผู้ศึกษานับจำนวนรูปที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วตอบคำถาม เมื่อผู้ศึกษาทำการตอบคำถามถูก แอปพลิเคชันจะมีเสียงขึ้นมาว่า
ถูกค่ะ
เมื่อผู้ศึกษาทำการตอบคำถามผิด แอปพลิเคชันจะมีเสียงขึ้นมาว่า
ผิดค่ะ
เมื่อถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 5 เมื่อผู้ศึกษาทำการตอบคำถามเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ถูกค่ะ
แอปพลิเคชันจะทำการสรุปคะแนนเมื่อคลิกปุ่มถัดไปรูปแบบที่ 2 คือ รูปแบบการบวกและการลบเลข บทเรียนที่มีความคล้ายกันคือ บทเรียนที่ 3 บทเรียนที่ 4 บทเรียนที่ 6 และบทเรียนที่ 7 โดยที่ปุ่มของการบวกและการลบจะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 2 ปุ่ม คือ ปุ่มเข้าสู่บทเรียนและปุ่มแบบทดสอบเมื่อผู้ศึกษาทำการคลิกเข้าสู่บทเรียน รูปแบบของการบวกและการลบตัวเลขนั้น จะทำการสุ่มออกมาอยู่ 5 รูปแบบ โดยมีเนื้อหาข้างในตามบทต่างๆ เมื่อผู้ศึกษาต้องการฟังเสียง ให้กดปุ่มรูปลำโพงด้านขวามือด้านล่างค่ะ
9 บวก 1 เท่ากับ 10
ปุ่มที่ 2 ปุ่มแบบทดสอบ แบบทดสอบของแอปพลิเคชันนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อค่ะ เมื่อผู้ศึกษาคลิกเข้าไปยังปุ่มแบบทดสอบแล้ว แบบทดสอบจะมีเลขจำนวนมาให้ 2 จำนวน แล้วให้ผู้ศึกษาได้ทำการคำนวณแล้วตอบคำถามด้านล่างค่ะ เมื่อผู้ศึกษาทำการตอบคำถามแล้ว ในกรณีที่ถูกจะมีเสียงขึ้นมาว่า
ถูกค่ะ
และในกรณีที่ผิดจะมีเสียงขึ้นมาว่า
ผิดค่ะ
พร้อมกับแสดงคำตอบที่ถูกค่ะ เมื่อถึงข้อสุดท้าย แล้วทำการตอบคำถาม
ผิดค่ะ
เมื่อกดถัดไป ระบบจะสรุปผลคะแนนค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นปุ่มของ About ค่ะ เมื่อผู้ศึกษาทำการคลิกไปยังที่ปุ่ม About จะปรากฏข้อมูลที่เกี่ยวกับผู้จัดทำแอปพลิเคชันฝึกทักษะการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 6-7 ปีค่ะ ปุ่มสุดท้ายนะคะ คือปุ่ม Exit เมื่อต้องการออกจากแอปพลิเคชัน ให้ผู้ศึกษาคลิกที่ปุ่ม Exit ค่ะ